ไอ้ทศ ไอ้ทศ
ช่าง รีบพาแม่ออนหนีไปก่อน
แล้วหม่อมทศล่ะเจ้าคะ
ฉันจะถ่วงเวลาพี่เทพไว้เอง
แต่ว่า
รีบไปสิ ขอรับ
ไอ้ทศ มึงถอยไป
ฉันจะไม่ยอมปล่อยให้พี่เทพทำกระไรแม่ออนได้อีก
ได้ ในเมื่อมึงไม่เห็นกูเป็นพี่ กูก็จะไม่เห็นมึงเป็นน้องเช่นกัน น้องเหวนเอ้ย
ช่าง เราต้องรีบกลับไปช่วยหม่อมทศ
แต่ว่า
คุณออน
แม่ออน
ไม่ออน
คุณออน
ทศ
แม่ออนหนีไป
ก็เอาสิเจ้าค่ะ ถ้าจะทำอะไรหม่อมทศก็ทำฉันก่อน
ไม่ต้องห่วง ฉันสั่งสอนเอทศเสร็จแล้ว ฉันไม่ปล่อยหล่อนไว้นะมานี่ มึงอยากเข้ามา
ปล่อยมือจากแม่ออนเดี๋ยวนี้
คุณหลวง
คุณหลวง
แม่ออน คุณออน
ไอ้เรื่อง ไอ้ดีวะไปเว้ย
ไปตามไปแล้ว
รอนี่นะขอรับ
แม่ออน แม่ออนปลอดภัยใช่หรือไม่ ใจฉันจะขาดเสียให้ได้
ฉันปลอดภัยดีเจ้าค่ะ หม่อมทศช่วยฉันเอาไว้ได้ทัน
คุณหลวงขอรับ พวกมันหนีไปได้ขอรับ
ดังมนตราพาเราพบกันดลให้ฉันได้มา
ช่อง เจ็ด HD ที วี เพื่อคุณ